สวัสดีคนดูทุกท่านครับ อยู่กับผมฟุกฟิกในช่องพาไปเกมวันนี้เราอยู่กันในเกม Raycity นั่นเองนะครับเราอยู่กันกับรถหนึ่งคันนะครับน้องสุดที่รักของผมนะครับผมส่งมารีวิวนั่นเองนะครับเป็นรถโรมันนั่นเองนะครับผม Astro Roman นั่นเองนะครับจะไปลองดูราคาของมันในโรงจอดรถกันก่อนหน้านี่เลยเฮ้ยในร้านค้าในร้านค้าครับในโรงจอดรถที่หายไม่ได้เล่นนานไปไหนไงลืมแม่งหมดแล้วนะฮะก็สำหรับเจ้ารถคันนี้เนี่ยนะครับผมสามารถซื้อตั้งแต่เวลสิบห้าขึ้นไปนะครับเออแล้วก็ใช้ cash อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยบาทนั่นเองนะมันสามร้อยแปดสิบเก้านะประมาณนี้นะนะฮะแล้วเจ้ารถโรมันเนี่ยนะครับผมมันจะสามารถทำ quest ได้ด้วยนะคุณผู้ชมนะครับก็เจ้าตัว quest เนี่ยนะฮะผมเห็นมีวิธีทำ quest เจ้าตัวรถโรมันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถไปดูกันได้นะครับก็คันนี้เนี่ยนะครับผมจะใช้ค่าตัวอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดล้านกับอีกห้าแสนบาทนั่นเองนะครับสำหรับเจ้ารถโรมันคันนี้นะครับในส่วนของของแต่งนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันสักหน่อยนะครับนี่ก็จะมีอันนี้เลยนะสำหรับหน้าแรกนะครับผมหน้าพิเศษนะครับก็คือโรมัน carbon hood นะครับนี่เลยนะฮะโอ้ก็จะเป็นแบบว่าฝากระโปรงที่เป็นคาร์บอนแบบนี้นะครับถ้าใครชอบหรือว่าหาสีนี้อยู่นะอยากเอาไปแต่งสองอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถมาจัดกันได้นะครับอันนี้ผมไม่รู้นะว่าในตลาดเนี่ยมันจะมีหรือเปล่านะครับถัดมานะครับก็เป็นเรื่องของประตูนะครับอันนี้ก็จะเป็นประตูเดิมนะเออเดิมๆนะครับเดินดีกว่านะครับโรมัน butterfly นะครับนี่เลยนะประตูแบบปีกผีเสื้อนะครับอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นแบบยกขึ้นแบบนี้นะครับอืมเป็นประตูสามัญที่รถหลายๆคันก็มีกันนะครับอันที่สองนะครับจะชื่อเซตว่าโรมัน Falcon Y Set นะครับออกมาเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ก็จะเหมือนว่าเพิ่มตัวถังหรือเปล่า เออตัวตัวถังตรงด้านข้างเนี่ยจะแลใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าใส่ล้อเป็นล้อใหญ่อะซุ้มล้อใหญ่ๆก็จะ เฟี้ยวมากๆเลยทีเดียวนะก็สำหรับเซตนี้นะครับผมถ้าเป็นการเติมเงินนะนะก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยหกสิบบาทอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าผมคำนวณถูกหรือเปล่าอ่ะมัน สองหมื่นหกพัน cash อ่ะไม่ได้เล่นนานแล้วกูก็ลืมหมดแล้วนะฮะถัดมานะครับผมชื่อว่าโรมันซิกกี้แซกเซตนะครับโอ้โห โคตรเฟี้ยวอ่ะโอ้โหดูด้านหลังนี่คุณผู้ชมโอ้โหดูด้านหลังนี่คุณนึกว่ารถแบทแมนนะคนดูนะฮะ เผื่อใครเห็นไม่ชัดอ่ะเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโคตรล้นอ่ะ <laughs> เฟี้ยวมากนะครับผมสำหรับเซตนี้นะสำหรับเซตนี้นะก็ราคาเท่ากับเจ้าตัวเมื่อกี้เลยนะครับถัดมานะครับผมชื่อว่าโรมันแอร์โฮเซตนะครับ สำหรับเซตนี้นะครับจะใช้ cash อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน กับอีกสี่ร้อย cash นะครับเซตถัดมานะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมชื่อว่าโรมันเลดคิกนะครับโอ้โหข้างบนโคตรเฟี้ยว <laughs> เออจะดูเผินๆไปเนี่ยนะครับผมมันก็คล้ายๆกับอะไรนะออโต้คิวคิวเหรอเออนะครับแต่ว่าเป็นตัวใหญ่กว่าเนาะแล้วก็อันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมีไฟหน้ากับไฟท้ายนะครับผมที่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ โอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ด้านนอกเมืองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้รถของผมเนี่ยไม่มีของแต่งอะไรเลยนะที่ผมเล่นเนี่ยคือเวลรถแม่งยังตันที่หนึ่งร้อยห้าสิบอยู่เลยเว้ยตอนนี้คือแม่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วอะโอเคเรามาลองรถเดิมๆก่อนเลยแบบเดิมๆนะมีแต่สีนะครับผมดูดิว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับผมสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับเดี๋ยวลองไปสะพานตรงที่เราไป test ประจำก่อนนะเฮ้ยโอ้โห เอาเรื่องนะเนี่ย สตาร์ทอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบแปด อืม กูรู้สึกว่ารถมันแรงไปเองหรือเปล่าวะหรือว่าไม่ได้เล่นนาน <laughs> เออเพราะปกติมันจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าๆเนาะอันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยแรงมากนะครับผมส่วนจะเอ้ย นี่แหละคืออีกหนึ่งเหตุผลแล้วนะที่ผมไม่ค่อยอยากจะกลับมาเล่น Raycity เท่าไหร่เพราะว่ารถแม่ง warp ชิบหายเลยนะฮะเออจะเอาโหแม่งเอ้ยพูดไม่ทันขาดคำมึง warp มาชนกูซะงั้นน่ะ เนี่ยโอ้ยจะโหดูดิ <laughs> เดี๋ยวขอทำการย้ายเซิร์ฟสักนิดหนึ่งนะฮะเผื่อจะช่วยอะไรได้บ้างนะกดไลค์ให้กูด้วยสัตว์ดูอย่างเดียวเลยนะไอ้แม่ย้อย โอเคแล้วตอนจะอุ้ยโอเคแล้วตอนนี้เราก็ย้ายมาอยู่ที่เซิร์ฟใหม่แล้วนะครับโอ้มาขยันชนกูกันจังวะไอชิบหายนี่เดี๋ยวเรามาลอง test รถกันนะนะโอ้จะดูความเร็วสูงสุดเนี่ยมันจะได้ที่ประมาณเท่าไหร่อะนะสองร้อย สองร้อยหกสิบนะเมื่อกี้ที่ test ได้นะโอ้โหแต่ทำไมมันชนชิบหายเลยวะน่ะสองร้อยห้าสิบเก้าถึงสองร้อยหกสิบนะครับสำหรับรถเดิมๆนะแล้วก็ตอนนี้คือมีแค่ buff น้ำมันเฉยๆเนาะ เออก็จริงเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมคนอื่นนะครับไปลองวิ่งดูนะก็อาจจะไม่ได้แรงเท่านี้เอ้ยเดี๋ยวว่ากูใส่เกียร์มาด้วยวะไม่ได้ใส่นะโอเคเดิมๆหมดนะครับถัดมานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองใส่เครื่องยนต์กันบ้างนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามันจะเพิ่มจากสองร้อยหกสิบมาเป็นเท่าไหร่นะครับเครื่องที่เราใส่เนี่ยนะครับผมจะเป็นเครื่อง สองจุดห้า นั่นเองนะครับก็จะมีบวก torque สิบนะครับ boost overdrive สามสิบนะครับผม max อาร์ พี เอ็ม เจ็ดร้อยนะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยนะครับผมเซตที่เราใช้เนี่ยนะครับผมจะเป็น Primary Rare นะครับผมนะยางพวงมาลัยเบรกนะครับผมก็จะเป็น rare หมดเลยนะครับก็จะเป็นท่อของวิวหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับก็จะบวก boost power สามสิบห้านะครับผม boost overdrive สี่สิบห้านั่นเองนะครับผมโอเคใส่ไปนะครับไป ไปลองดูกันวิ่งธรรมดาก่อนนะครับวิ่งธรรมดาจะอยู่ที่ความเร็วประมาณเท่าไหร่นะ เออเมื่อกี้เป็นทางลงนะสองร้อยสิบหกนะครับโอเคครับติดตัดดูหน่อยครับ โอ้ประมาณสามร้อยสิบแปดนะ สามร้อยสิบแปดนะครับถือว่าเพิ่มจากเดิมมาเยอะมากๆประมาณเท่าไหร่อ่ะสามสิบ สี่สิบหน่วย โอ้ยจะโอ้โหอีกแล้วอ่ะ <laughs> แม่งเอ้ยรถมัน warp บ่อยมากๆเลยอะ โอเค ประมาณนี้นะครับสามร้อยสิบเจ็ด สามร้อยสิบแปดก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะเพิ่มมาเยอะ พอสมควรนะครับอืม เออนี่ถ้าไม่ได้ฝีมือแบบระดับ professional เนี่ยไม่สามารถผ่านการหลบรถแบบเมื่อกี้ได้นะเนี่ย <laughs> ถัดมานะครับผมเราจะใส่เป็นเรื่องของชุดแต่งกันบ้างนะครับก็ชุดแต่งที่น้องก็ใช้เนี่ยนะครับผมจะเป็นชุดแต่ง Falcon Y นะครับเซตนี้เนี่ยก็จะบวก torque ห้าสิบนะครับ Boost Power สามสิบห้า Max เอช พี ยี่สิบ Max อาร์ พี เอ็ม ยี่สิบนะครับแล้วก็ Boost Overdrive ถึง ยี่สิบห้า เลยทีเดียว อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีขายในตลาดหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะมีนะลองไปหาดูในตลาดกันได้นะครับของแต่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ในหน้าของแต่งสองเนี่ยนะครับผมก็จะมีหลังคาเป็นซิกกี้แซกนะครับอ่านี่เลยนะครับผมของเดิมเนี่ยคือมันจะเป็นหลังคาใสนะนะครับสองอันเนาะอันนี้ก็ใส่เป็นซิกกี้แซกไปนะครับเออชื่อแม่งโคตรเฟี้ยวแล้วก็อันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะเป็น Air Ho นะครับผม wing ของ Air Ho นะครับนี่เลยนะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ให้ดูของเดิมอีกสักหนึ่งรอบอ่าอันนี้คือสปอยเลอร์เซตเดิม อันนี้คือแต่งสองนะครับแล้วก็ล้อเนี่ยนะครับผมล้อที่ใช้เนี่ยจะชื่อว่า Mac Y Walk จี ที สาม Go Keeper อ๋อนะครับนี่เจ้าตัว คาลิปเปอร์นะครับผมด้านในอะเนาะก็จะเป็นสีเหลืองนะครับจริงๆเนี่ยเขาเคลมว่าเป็นสีทองนะเพราะว่าเป็นสีโกไงรถมันก็เฟี้ยวดีเหมือนกันนะเนี่ย นะ แหมเออถือว่าใช้ได้นี่ครับผมสำหรับเจ้าแม็กตัวนี้นะผมก็ชอบนะผมว่ามันก็สวยดีนะครับผม นะฮะไปครับติดตัดดูครับ อุ้ยเจ้าหูยเจ้าหูยไม่ใช่อะไรนะชนกับรถไอเวน สามร้อยยี่สิบสี่นะครับโอ้เพิ่มมาประมาณ ห้าหกหน่วย โอ้เจ้าโหยโอ้โหกูสไลด์กูสไลด์เป็นสเก็ตบอร์ดเลยเวน <laughs> อะไรวะเนี่ย ประมาณสามร้อย สามร้อยยี่สิบสี่ นะครับก็ของเดิมเนี่ยมันสามร้อยสิบหกอะนะ เอ้ยไม่ใช่สามร้อยสิบเก้า เพิ่มมาอีกประมาณ สี่ห้า หน่วยอะโดยประมาณนะครับ ถัดมานะครับผมเราจะมาใส่ของแต่งตรงนี้กันบ้างนะครับผมก็จะเป็นหวอนี้เลยนะครับผม Ambulance Siren นะครับผมก็จะบวก Max เอช พี หก นะครับแล้วก็เป็นตัวหวอบวกห้าด้วยนะคนดูนะครับแล้วก็ล้อแมวบวกแปดนะครับป้ายทะเบียนนะครับชื่อว่า Midnight นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะใส่คู่กันกับฟิล์มนะครับฟิล์ม Midnight เช่นกันนะครับเออนี่เลยนะ นี่เลยก็จะเป็นการแต่งรถเบ็ดเสร็จนะครับผมที่เจ้าของเขาแต่งมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็สีม่วงที่ใส่เนี่ยนะครับผมก็เป็นลายโคโดโมะนั่นเองนะฮะอัดความเร็วมาละได้ประมาณสามร้อยสามสิบนะครับเราเพิ่มมาจากเดิมอีกประมาณถึงหกหน่วยเลยทีเดียวนะครับผมหลังจากใส่ เอ่อพวกป้ายทะเบียนแล้วก็ไซเรนต่างๆนะครับผม ต้องระวังรถวาร์ปเป็นอย่างดีเลยนะ เพราะว่า เราจะอาจจะทำให้เราสูญเสียความเร็วเราได้ก็สำหรับ skill เนี่ยนะครับผมมีอยู่สี่ skill นะครับ skill แรกนะครับผมก็จะเป็น Max Speed นะครับผมแล้วก็ Boost Overdrive นะครับผมบวก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Torque นะครับผมบวก สองร้อยสิบ นะครับแล้วก็ Tilt Focus นะครับก็จะเป็นเวลเจ็ดเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง buff skill กันนะครับผมไป อืม โอ้สามร้อยสี่สิบ สามร้อยสี่สิบเอ็ด สามร้อยสี่สิบสองนะเมื่อกี้เท่าที่เห็นนะครับ เฮ้ยจะโหรถวาร์ปอีกแล้ว เออต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะสำหรับเจ้ารถวาร์ปพวกนี้นะ สามร้อยสี่สิบสองนะเอ้าโจโหกูละปวดหัว สามร้อยสี่สิบสองนะครับ โดยประมาณนะ โอ้เดี๋ยวนี้มันมีในตัดสีหลากหลายเหลือเกินนะทั้งสีชมพูสีม่วงสีเขียวนะครับ เออ ก็มีการอัปเดตนะ แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยเออสมัยที่เป็นเป็นเซิร์ฟแท้อะไรเงี้ยมันก็น่าจะมีสีนี้อยู่แล้วหรือเปล่านะแต่ว่าผมไม่ทันได้เล่นนะเอาจริงๆผมเพิ่งมาเล่นนะ ก็ Rebirth Raycity เลยนะที่แบบได้เล่นยาวจริงๆนะโอเคนะครับคนดูครับสำหรับเจ้ารถโรมันในวันนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ต้องขอโทษคนดูเก่าๆด้วยนะที่ส่งคลิปรถมาแล้วแบบผมแม่งไม่ได้ทำให้อะไรเงี้ยคือมันอุบัติเหตุมันมีปัญหาจริงๆเว้ยขอโทษพี่ใหม่กับช่องอิมลิกด้วยนะครับที่ก่อนหน้านั้นส่งรถมาแล้วผมไม่ได้ทำให้จริงๆนะต้องขอโทษจากใจจริงๆด้วยนะครับแล้วสำหรับคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวรถตำนานนั่นเองนะครับผมชื่อว่ารถ เอส แอล อาร์ นั่นเองนะครับก็สำหรับใครเนี่ยนะครับผมที่อยากจะดูนะอยากจะดูคลิปรีวิวรถแบบนี้อีกนะครับผมก็ไม่ขออะไรมากเลยเว้ยช่วงหน้า YouTube อ่ะมันปิดการมองเห็นนะคนดูช่วยกดไลค์นิดนึงนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะใครที่อยากดูคลิปต่อไปนะครับก็ถ้ารักกันชอบกันนะครับอยากดูคลิปในช่องผมอีกนะครับผมก็ช่วยกันหน่อยแล้วกันนะเราไปขับรถเล่นก่อนที่จะจากกันไปนะ เป็นเกมที่คิดถึงมากๆนะครับจริงๆเนี่ยตัวเกมมันก็ส่วนหนึ่งนะแต่ว่าผมคิดถึงคนดูมากกว่าเว้ยโอ้โห